ต้องเล่น เสือกูไม่อยู่หลายวันฝากดูแลตะวันด้วยนะ
ฮะอะไรนะ
เล่นเป็นเพื่อนเพื่อนกูหน่อย
ไอตอนมันตีแบตแต่ดิ
ไม่
ดิปืนของมึงมาดิปืนมึงมาดิ
เด็ก เด็ก AC ส้นตีนอ่ะ
เฮ้ย
รู้จักปะ
เฮ้ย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 
เออ เด็กเอซีผิดอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืนเพลงมึงมาดิ
เออเด็ก
เด็ก AC มันส้นตีนกับทุกคนเลยอ่ะ
เด็กอาซีอร่อยด้วย
เอ้ยเอ้ยอย่าพูดงั้นดิ
กวนตีนที่ผ่านนี่แต่ละคนอ่ะ
อาซีโคตรอร่อย อาซี
พี่เป็นเด็กเอซีไปทำอะไรพี่วะ
เด็ก AC ที่อะไรพูดกวนตีนเลย
อาซีแบบ
RC หรือ AC มึงอยู่อะไร
หวานหวานอ่ะ
AC
แน่
อาซีอร่อย
RC นั้นน้ำปะ
เออน้ำอารมณ์
เริ่มงง
เด็ก AC อ่ะกลัวส้นตีนเฮีย ตั้งแต่ไอ้เสือเลยคนแรก
อะไรไม่มีนะใครเรียนเอซีนะ
ลงไปเขียนด้วยปะเนี่ย ลงไปเขียนด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยเกมแปลกมากเลยอะ
รวมดิ จะไม่รวมได้ยังไง
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งเจอนะ
เฮ้ยเกมมัน
ตัวนึง
เลื่อนออกอะ
พี่เสือ
ซ้ายตัว
หลังมา
เกมค้าง
พี่เสือด้านในซ้าย
โอ้ยเกมค้างอะ
โอ้ย
เอ้าเชี่ย
พี่โฟถอยมาก่อน
Refreshing.
หลังมานะพี่
ไอ้มิ้นไปไหนอะ
เกมค้างอะเกมค้างอะ
โยนเกม
โยนเกมดับหนึ่ง
มิ้นโยน
โปโปโปได้ยินปะเนี่ย
Last player standing.
ได้ยิน
โอ้โหพี่มิ้นไม่อยากเล่นก็พูดด
ไม่มันีค้างมันหน้าจอมันหายไปเลยเอาจริงๆมันหลุดออกมาเด้ง
เออก็นี่ก็เข้าใจได้แล้วแบบชุดมันสำคัญอะแต่แบบเออ
ไอ้โปคือมันทำไงอะ
เอา
เสือคือเกมค้างไปเลยอะ
มึงเล่นในไหนเนี่ย
ในคอมดิมึงจะให้กูเล่นในโทรศัพท์เหรอ
เออมึงเล่นในคอมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวโค้ดแป๊บมันให้โค้ด Windows เลยอะ มาแบบ
ไม่อยากเล่นด้วยแล้วดูทรง พี่เสือระวังนะมีตัวแฝงหลังพี่
โอ้มันโผล่ว่ะ มาโคตรไวเลย
ไปมิ้นเดี๋ยวกูเล่นให้เองมิ้น ดูฮีโร่ครับ หน้ามาตอน นี่เรา ดูหนึ่งตัว
กูสู้ถึงที่สุดแล้ว
Good attempt.
โอ้ย นึกว่ามันไม่ตาย
ตัวยิงโตด
ไอ้ตัวนี้เรน่า100%เรดี้ป่ะ ข้างหลังมาตัวหนึงนะ
Remove. Last player.
โอ้โหโอ้
Spike down.
เนี่ย
โย
พี่เสือ ตามตูดพี่อยู่ ให้ผมบอกไหม ไม่ต้องหรอกเนาะ
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจังวะสัตว์
โอ้ยพี่ซ้ายมา
Last player standing.
สัตว์เอ๋อยิงไม่ทันตอนไปไหนอะ
จอนไปไหนมานี่
<laughs>
เฮ้ยตอนหลุดไปเนี่ยเฮ้ย
กูอยู่
ไม่
มึงกูมาเข้าเกมอีกรอบแบบ กูรีคอมมา
<laughs> พี่มิ้นไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
ไป company trip กับบริษัทครับ ไม่
ดุยเอาว่ะ
5 วัน จบนะ
สรุปเจอชุดยังอ่ะพี่
และ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าเดินทางใหญ่
เห็นไหมกูเดาถูกว่ามิ้น
ก็คือเก็บ
กูเดาถูกว่ามิ้น
เก็บเก็บ
อีโปแม่งเก่งจริงกูนึก
เก็บ
ไอ้เหี้ย
ไม่ถึงเลยว่ามันจะไปอยู่ในนั้น
ไอ้เหี้ยกูอยู่บ้าน
เก็บไว้แล้วแต่ลืมงั้นเหรอ
กูเป็นหนอน
คือกระเป๋าอันนั้นน่ะมันเป็นอันที่จะเอาของกลับบ้านที่ลบใช่ไหมแล้วคือแบบ เออก็ไม่คิดจะเปิดคือมันเป็นอันที่มันของมันเก็บไง นี่แหละนี่แหละ
มึงใช้ติดไปตอนไหนอะ
ปีไง
ไม่ดี
เฮ้ยกูกลับมาแล้ว
รออีกตาหนึ่ง
เอามาทำไม
เฮ้ย
พี่มิ้น
ไป
ตอน
นู่นบ้างดีกว่า
บริษัทพี่รับคนงานเพิ่มยัง
ไปนู่นบ้างดีกว่า
ยังไม่โดนเลย
ไป
อะไรนะ
มีบริษัทไหนรับคนงานเพิ่มยัง
เขาไอ้เสือเข้ากลางเลย
โอ้ย กูไม่รู้อ่ะ กูก็รู้แต่บอกูชีวิตกูเนี่ยตอนนี้กูเหนื่อยจะตายงานกูแน่นไปหมด
เอาไอ้เชี่ยมันอยู่พีออกมาไอ้สัตว์ตกใจ
Spike down mid.
เรื่องชุบไก่เรื่องชุบกูเอา เฮียเดินไปขอดูดกระสุน
ไอ้ทามไอ้ทาม
ยิงไม่โดน
Last player standing.
เจอหลังว่ะ
Spike down mid.
ปืนจะเป็นน้ำแข็งแล้วรีบยิง
เฮ้ยนี่4-0เลยเหรอกูไม่อยู่แป๊บเดียวอ่ะ
One enemy remaining.
ไม่น่าจะด้านหลังนะพี่เสือ
เออ เออตอนแรกน่าอยู่ข้างหลัง
เพราะล่าสุดอยู่เอล็อบบี้
โอ้วัดคมอ่ะบอกเลย
เอาอะ
โอ้โหเฮีย
เย
ตีไม่
เอ็ด
้
ค่อยจะโดนเลย
ปาด
ทำไมมันไม่ขึ้นแล้วว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่วะ
เฮ้ยปืนหินปืนหิน โหดเกินโหดเกินโหดเกิน
ไอ้โปขอมา
มึงใช้เลยกูโอเคอยู่
โอ้ ไม่จะอันติได้กดอันติ ซื้อก่อนเต็มไหม ซื้อก็เต็มซื้อก็เต็มแล้วก็ซื้อนี่กู
ขึ้นเอาไปลูก
อีตะวันมึงซื้อปืนหน่อยเพื่อนรักขอร้องกูขอร้องอีเหี้ยมึงไม่ซื้ออีกแล้ว
กูซื้อก็ไม่ได้ยิงอ่ะ
มึงก็ซื้อหน่อยไหมล่ะเพื่อนรัก
น้อยมากไม่อยากเล่นเลย
กลางมากลางมา
โอ้ยระวังมันมาหลังนะกูกลัวกูไม่สู้นะกูไม่สู้คน
เฮ้ยทำไมกูเป็นผู้ถูกเลือกวะ
นี่ไงกูได้ปืนแล้ว เอาไหนปืนไอ้โปอ่ะโอ้โหไอ้
พี่เอ้า
โอ้โ
เชี่ย
ใครเก็บออฟไปอ่ะ
ห
ใครเก็บออฟอ่ะ
ไอ้ตะวันเหรอ
Spike down B.
เฮียทำไมปืนมันกระเด็นไปไกลจังอะ
ใครเก็บออฟไปอ่ะพี่ผมว่าจะชุบหน่อย
เอาอะไรวะไม่รู้อ่ะ
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
Last player standing. Spike down mid.
หลังสองตัวพี่หลังสองตัวหลังสองตัวเลย
เหี้ยเสือแม่ง20ตัวเลย
One enemy remaining.
เย สเอ็นเอ็น
ไอ้เหี้
ไม่อัดกูไม่อัดให้เสือน้อยอีกแล้วกูไม่อัดให้เสือน้อยไม่มันค้างอยู่อ่ะ
ย
มัน
เออพออัดเห็นไหมล่ะ
ดูย้อนหลังได้อยู่แล้ว
อัดไว้ตั้งแต่ตอนไหนโป
เออ
อ่ะ
มันดูย้อนแต่มันไม่มีเสียงไงตะวันทิ้งปืนให้เขาหน่อย
กู อัดตั้งแต่ ที่มึงฟันเขาอ่ะแล้วกูก็ไม่ได้อัด
มึงทิ้งปืนให้กูหน่อยดีล่ะ
ที่กูฟันน่ะไม่ได้อัดใช่ไหม
เออ
เฮีย
มึงทิ้งปืนให้หน่อยดิตา จะคุยกับกี่โมงวะ
งั้นเอาช็อตที่กูด่าไอ้เสือออกมาเลยกูจะไปลง
เอา
เคยมีนะครับพี่
ไปอัดไปดูย้อนหลังมันไม่มีเสียงไงที่เกมให้อะ
ช็อตที่กูด่าไอ้เสือไงโปน่าจะอัดทัน
มันโดนจีหัวไอ้เหี้ย
เซ็งเลยเฮียเมื่อกี้มัน นิดเดียวเอง
เต็งจริง ทั้งยาของกัน
วอร์มตอนนี้วอร์มเฉย
เออวอร์มเว้ย
ๆลอกวอร์มจริงกันเถอะ
กูหนาวเลยอะกูบอกให้ให้ตะวันเอาจริงอะ
เออ เราดูอยู่นะ
เตรียมอัดไว้เลย
หนาว
พี่มันมา
เหี้ยวอร์มจริงจริงกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เราแม่งอยู่ทุกที่ที่ กูไม่ไป
One enemy remaining.
เสือเอาแล้ว
เดี๋ยวเก็บหมดเดี๋ยวเก็บหมด
Spike down B.
เสือเอาเอ็ดว่ะ
เสือ
กูไปล่อให้กูไปล่อให้
เอ้า
โอ้ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กดเอ็ดเลย
แต่มันไม่โดนได้ไงวะมิ้นมันแบบเกินไปอ่ะมิ้น
เอ อ
มันไม่ใช่แล้ววันเนี้ยกูว่า
ไม่ได้ยิงไม่โดน
ไอตอนไม่ซื้อปืนด้วยเฮีย
มิ้นมันไม่ใช่อ่ะกูว่ามันไม่ใช่แล้ว
ไอตอนเก็บ มึงเก็บปืนอะไรมา
กูกดทิ้งปืน
เมื่อกี้วืดจัด
ตอน มึงทำอะไรเมื่อกี้
กูกดทิ้งปืน
มึงทำอะไร
เอาอีตะวัน
ไม่เป็นไรกูรวย
กูเห็นแล้วกูช็อกเลยเฮีย่
นี
เอ้า ไอ้เฮียทิ้งปืนเลยเหรอ
มึงรวยแต่กูจน
เออ อายคนจนน่ะ
เออมีอันติ
เสือ
ไอ้คนจนจำต้องทน
มีอันติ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 กูมีอันติกูมีอันติกูมีอันติ
เสือ เสือ
กูบอกกูมีอันติ กูมีอันติไอตะวันอันติ
ไม่เก็บ
มันดีกว่าปืนอีก
กูไม่เก็บ
มึงอยู่นี่
ไปเร็วเอาไปใช้
ไอ้เหี้ย
พี่มิ้น
เฮียเต็มเลยสัตว์
กำลังจะบอกว่า
เฮ้ย
อยู่ด้านหลังสองตัวพี่ นี่อยู่ไง พี่
Spike down B. Enemy remaining.
เสือเสือนี่เสือ
หลังกล้องตัวนึงหลังกล้อง
One enemy remaining.
โอ้เป็นไงล่ะ
นี่เอาวะ
มึงไม่ยอมให้เขาขึ้น12เลยไง
อันติมันอย่างที่เลย
ไม่ต้องเริ่มเกมใหม่แล้วมึงอะ ไอเสือโคตรแบกอะมึงดูดิ
จริงมึงดูแล้วดูไอ้นี่สกอร์เราดิ
ไอเฮียโคตรโคตร
หล่อยมาก
โคตรกิกกี้อะรู้จักกิ๊กไอเฮียกิกกี้อะ ลูกกระจอกสัตว์
ลงแรงด้วยวันเนี้ยอีเหี้ย
ลงไม่ได้ปะ
ไม่เดี๋ยวกูส่งให้ดูว่าแบบ
<laughs> มันเป็นลงมา
แรงแต่ละคนอ่ะโคตรเหี้ยเลย
ทำไมอะ นี่มันปรับให้คอมกูช้าลงปะเนี่ย
ดู
น้อย
กูส่งไปแล้วในไลน์ กูจะเอาเหี้ยอะไรไปสู้กับเขา
กำลังไปพี่เสือ
One enemy remaining.
เอาเฮียโทษทีมิ้น
ใช่กู
รอดได้ไงวะออกจากอันติ
อยู่นี่
ลืมไปว่ามึงไม่ใช่มึง
ปืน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 ปอปืนไม่ทัน
เถอะมิ้นเถอะ
มึงดูไอ้เหี้ยมอสเอาของกูไปเล่นดิแรงเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
เอาไอ้ทางแล้วมึงไม่ใช้ปืนนี้ล่ะ
drop ได้นะ drop ได้นะตังเยอะเหลือเลย
เออทามเอาไปเดี๋ยวกู
อะไรวะ
ขอของเสือดีกว่า
ตังล้น
อ๋อของผมมันกระจอกกันนะ
ไม่
ไม่ขอปืนเฉย
อยากได้แวนดอลกูชอบแพนทอลวันเนี้ย
ขอซื้อ
เออ ป้อง ชี้ตังเมดิ
น่าจะ
ช่วยด้วย
ไปแม่งเลย
อุ้ยเฮีย มันกลับนะ
ไปมองหลังเปล่า
มันไปกันเต็มเลย
โอ้ยอีเหี้ยลูกกระตามันอะ
เฮ้ย กูจะวิ่งไปไหนละทีเนี้ย เริ่มสับสนแล้วนะ
เสือมันยังอยู่บี
ไอ้เหี้ย fake news ไอ้สัตว์
กูวิ่งจนตาลายแล้วมองแบบอะ
เข้ามาแล้วพี่ ผมโดนดึง
โอ้ยโหโดนวิ่งปาด น่าจะอ้อมไปขึ้นข้างบนอ่ะ
มันเข้ามาตัวหนึ่งไหมฮะ
ใช่ใช่น่าจะขึ้นข้างบน โประวังขวาบน
Spike planted.
ตาย
มาละไปวางเอวางเอสองตัวอยู่เอ
พี่มันเก็บเอาไปอย่าง
อุ้ย
เฮ้ยกระสุนหมด
พี่
Enemy remaining.
หมด
สวยสวยเก็บเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โห Sheriff ซะด้วย
โอ้โห มาพี่เดี๋ยวผมเป็นโล่ให้เดี๋ยวผมเป็นโล่ให้
เข้า
อยู่ใน elbow
ทำแก้หน่อย
กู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 โปกู
เอ้ยข้างหน้า
อ้อมมาข้างหน้าอ้อมมาข้างหน้า
อุ้ย
ปาดไว้ปาดไว้ปาดไว้
Player standing.
อุ้ยนิดเดียว
อุ้ยนิดเดียว ผมเผลอเอาปืนที่ไม่มีกระสุนยิงนะ
ตะวันแม่งถือโอดินรอแล้ว
ปล่อยไหมพี่ผมรอวออยู่
ยังมองไม่เห็นหรอ
อย่างนี้เอาวะ อย่างนี้อย่างนี้
อุ้ยสองตัว ตรงนั้นแหละกำลังจะกลับมาเอง
ถ้ามันมายิงกูโดนวะเหี้ย
Enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้ย
ไอ้ปืนนี้
อ่ะ
กดผิด
เรียบร้อย
ลืมนึกว่าเรา12
เรียบร้อย
เปลืองมากเลยโหเนี่ย
มาเอแน่เพราะกูไปบีนะ
เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอเพื่อน
เมื่อกี้ผมนึกว่าเรา 12
เรา12เหรอทำ
เมื่อกี้หันไปคือเห็นว่าบนเลข12เลยกดเล่นลืมเลยว่าเราเป็นฝ่ายตาม
เรียบร้อย
ดูแต่เลขไม่ดูสี ให้พี่ตะวันเข้ามาดีไหม
มันจะเข้ากลางนะเนี่ยดูแล้ว
มึงมันมานี่กูหนีแล้วพวกมึงไปเลยกูหนีแล้วกูกลัว
เอาดีเอาดีเอาดีเงียบ
เฮ้ย
ลงเอระวังเอนะมันสโมกกลางอะระวัง
มาจากไอ้ช่องนั้นแหละเสือเออ เออเอาดิ
เฮ้ย
โผวิ่งเลย
ตอนวิ่งตอน
อ๋อคืออยากให้ฮิวให้ก็พูดสิไม่ต้องยิง <laughs> ไม่ต้องยิงใส่กันก็ได้
Spike planted.
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างหน้า
มีเสือมีหนึ่งตัว
One enemy remaining.
ตะวันอยู่ในเอลโบมั้ง
เฮ้ยตะวัน
อติกูไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยใครมาแก้คนใครมาแก้คน
ปาดเลยอะ แก้เร็วแก้เร็ว
เฮ้ย อันนี้สวย
เจอโอดินสะบัดใส่หัวเลยหน้า
โคตรตึงอ่ะพี่ตะวันอ่ะ
ซื้อหน่อยโป
กำลังซื้อให้อ้าวใครกดไปอ่ะ
โอ้ย
ตีน้อยเฮ้ย thank you
ตีน้อยว่ะ
ตีน้อย
หิวเหรอ
ตีน้อยตี
ทำไมกูส่งไอ้ตี
หิวเหรอ
น้อย
น้อยอีกแล้ววะไอ้
ใช่เพื่อ
หิว
ตี
เสือ
ตีน้อย
เหรอ
น้อย
โคตรบ่อย
หิวเหรอ
หิวแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้คอนเทนต์เลยนะถ้าอัดจออะโป
หิว
ไอโปอัดอยู่ดิ
อัดอยู่
ส่งมาดิหิว แพ้เสียงในหัวเลยเหี้ย
ส่งมาด้วยกูด่าไอ้เสือ
พี่
อยากเข้าให้มันเข้ามา
เดี๋ยวผมไปเล่นนะบทอ๋อพี่โปไปแล้ว
เออ โหเต็มเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยใครยิงกูสับเปิด
โอ๊ยไอ้เชี่ยตกไม้สัตว์เจ็บ
ย้อนกลับไปนะพี่เสือครับ
ระวังระวังระวังขวานะมิ้นเผื่อมี
สองตัว ลองขวา
นี่ไงซ้ายนี่แหละซ้ายยิงกูไม่ว้าว เฮ้ย มันไม่มีทางกลับหรอกมันวอลปิดตัวเองไว้เว้ย
ได้เหรอ
เออ
เดี๋ยวพร้อมนะตะวัน
นี่ดูพี่ตะวันพี่ตะวัน
เฮ้ย
เย
กูสโมองให้หนึ่งตัว
้เพื่อนกูอีกตัวอยู่นั่นแหละข้างหน้า
สโมองกูสโมองให้
เข้าไปสโมกเลยพี่
เดี๋ยวไอเสือกำลังอ้อมอยู่ใจเย็น
เสือกำลังอ้อมมึงยื้อไว้เพื่อนรัก เฮ้ยมันปลาอะไรวะนะทำไมมันต่ำขนาดนั้น
ไม่เห็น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 
เย
เย้้
ทำไมไม่ฟันมันน่ะ
นี่
เฮ้ยทำไมเสือทำท่านี้ได้อะ
ฟันได้ไงฟันได้ไงพี่มันหันมาหาพี่เสือแล้ว
ใช่เกือบไปแล้วอะ
สันติไม่ใช่วิธี
สันติมันชื่อคน
แต่เป็นชื่อคน
ไป คนอยู่ไหนดี
ไม่ใช่เหรอ
เออมันก็ใช่ละ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งได้ไหม Here we go
ไม่รู้จะไปไหนเลย
เสียห้ามตายนะ
อันติกูหมด
ถ้าเสือตายมันจะเป็น 9-10 อะ
แม่งโดนใบสกิล
ไม่มีใครอยู่บีนะพี่
อยู่ สัตว์ กูเบื่อว่ะการเล่น Duelist เนี่ย
อุ้ยอุ้ยผมยิงมันไม่โดน
ตะวันฮีโร่
It's you and me.
ขวาก่อนเพื่อนขวาก่อน
ไหน
เดี๋ยวกูสโมองให้ตรงนี้ไอ้สัตว์ ทัน
หลังมาตะวัน ร้อง ข้าง
One enemy remaining.
อุ้ยเหี้ย
เออ
เหี้ย
ไอสัตว์เอ๋ย
3 เอ็ดแล้วอ่ะ
หน้ากลัว
พี่ตะวันหันไปทางไหนอะมาด้านหลังมันทุกด้านเลย
3 แล้วนะ
เออมาด้านไหนแม่ง
ไปทางไหนกูมันก็มาทางนั้นอ่ะ
คือหันด้าน คือหันด้านไหนก็โดนเนี่ยกูพูดเลย
มาทางตรงข้ามกับที่กูหันน่ะ
โคตรสวย
ดีนะมีไอ้เสือน้อย
พี่มิ้นบอกหันหลัง
คุม
ตะวันซื้อดิตะวัน
ปั๊บ จะ
คือ
drop ดิ
มีตัว
เดี๋ยวกู smoke ให้กูบอก smoke ปุ๊บไม่ออกมาเลยเฮีย
ตะวัน drop ให้หน่อย
ตอน
drop ให้หน่อย
ไอ้พวกคนจน
ขอบคุณค่ะ
ดับได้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 
เนอะ
โอ้
ไปแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ฝั่งนู้นร้อนแล้วไหมมึงว่า ร้อนเพราะไอ้เสือเนี่ย
เออ
52 คิวไอ้เชี่ย
โปไอสัตว์โป
ไอ้เสือ เปิดโปรปะเนี่ยโดนรายงานเพราะรหัสอ่ะ
ดูกลางไว้นะ
เออ
หามาออกมา
<laughs>
โดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยมเหรอ
โดนเหลี่ยม
กลัวมันกลับอ่ะ
ดูอยู่
ไม่พี่ยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดู
ยังอยู่ พี่ตะวันยิงอัดเลย
You will not kill my ally. มันวิ่งอยู่ไม่รู้อ้อมกลับบ้าน
มาสมองพี่ตะวันยิงอัดให้หน่อยยิงอัดมาตรงผมเลยยิงรัวๆเลย
เห็นไหมไอ้โป
ตาย โทษโทษโทษ
ยิงเลยพี่ตะวันยิงเลย ยิงไว้ยิงไว้
One enemy remaining.
เอ้ยเฮียแผนไอสัตว์เสืออีกตัวหนึ่ง
ยอดว่ะ
เสือดิ
พี่ตะวันวิ่งวิ่งวิ่งไปตรงที่ผม mark หน่อยเดี๋ยวผมยิงให้
30 seconds left.
เอ้ยอยู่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 
อุ้ยโดน โดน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 พี่ตะวันทำโดน
เฮ้ยระเบิด
พี่ตะวันระเบิด
กูเองอะ
คือไม่อยากให้มาฆ่าขนาดนั้นเลยเหรอ
เอเมคอัพหน่อย
ไม่ตายว่ะเฮ้ย
นี่ตะวันแม่งโหดว่ะไอ้เหี้ย
จริง
ปืนกระหล่อยก่อยมันอะโอดินอะ
ไม่อยาก พี่มิ้นไม่อยากให้ไปฆ่า
ร้อนแล้วฝั่งนู้น
บอกแล้วอยากให้พี่ได้เอาจริงครับน้อง ดึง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 
เพลงประจำตัวไอ้เหี้ย
<laughs> เออ
ดึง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  ไม่เอากูต้องเป็นคนปกติสิ
เอ้ย พี่ก็ปกตินะ ยิงเข้าท้อง
ปกติไม่เป็นอย่างนี้
อ๋อเล่นเองนะ
สโมกกลางสโมกกลาง
มึงเข้ากลาง
เข้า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 มา
พี่มาช่วย เดี๋ยวผมวิ่งอ้อมมา
ไปดิ
ครบโลมากเลย
พี่มิ้นระเบิด สวยพี่ มีใครอยากให้ฮิวไหม
ดีดีดีก็ด้วย
พี่ว่ามันโรเตทป่ะ
เอ้าตะวันไม่อยู่กูเมื่อกี้
เออ
ไม่ได้อยู่
ระวังนะระวังนะระวังนะ
พี่มิ้นถอยไปได้
พอพอตะวันพอพอพอ
เจ็บเจ็บ
ผมฮิวไปแล้วอะพี่
โอเคครับผม
ไอโซ่โดนเยอะอยู่นะ
หมายถึงว่า พี่ตะวันรอสักกี่วิได้ไหม
ไม่โดนที่อะไรเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อยู่
ดีมีสโมกดีสโมก
mid อยู่ mid อยู่ mid เฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไร
One enemy remaining.
เฮ้ยยิงโดนได้
ไอโซ่อยู่ไหนวะ
ไอโซ่ ไม่รู้อ่ะไอ
Spike down mid.
เข้ากลางมาแล้ววะ
โซ่ไม่รู้
เข้ากลางมาแล้วเอ้ยอยู่ข้างหน้าเสือ ขวานะเมื่อกี้เห็นขวานะ ขวาในขวาใน
Last player
เฮ้ย
โอ้
standing.
หายละ
ตะวันรอเลย
เอาแล้ว
30 seconds left.
อย่างเงี้ย
รอเลยล่ะ
รอเนี่ยยืนนิ่งๆนั่ง
ยืนรอตรงนี้
รอตรงเนี้ย
นิ่งๆเลย
แหละรอตรงนี้แหละรอ
รอยิง
มานี่จริงเปล่า
ลาบๆเลยหมานๆเลย
เดี๋ยวตกตายห่านะ
กูกระโดดฆ่าตัวตายนะถ้ามันวางสไปร์อ่ะ
วางเอ
10 seconds left. Spike planted.
<laughs> ไม่ต้องกดดันนะพี่
เอาวิงแมนกู้อะตะวันไปฝั่งนู้นไปข้างหลัง
ถือปืนไว้
ถือปืนเลย
ย่องปะ
ก็ดีพี่
ถือปืนเลย
ถือปืนไว้ถือปืนไว้
ย่องย่องแล้วถือปืน
มันไกลไปไหมย่องอะ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ดูซ้ายด้วยนะ
โหแต่เวลา
มาไปเดินย่องเดิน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 
ไม่ทัน เอาวิงแมนกู้นะ
ไม่ได้เก็บมาเปล่า
เอา
เย็ด
ถือปืนไว้ถือปืน
มาวัด
แค่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไว้ตะวัน
ยิงอัดไปเลย
พี่เล่นเวลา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 อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ถือปืนไว้อย่าถือมีดถือปืน
ปืน
โอ้โห
ชนะอยู่
ไอ้โฟมก็อัดไว้นะอัดไว้
อัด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 
โอ้ยจะถือมีดทำไม
กูรู้ว่าสู้มันไม่ได้อะ
อีเสือคือไม่ไหวแล้วอ่ะอีเสือคือไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย
ดีนะมียิง
ปื๊ด
เลือดกูเหลือแค่30อ่ะกูเข้าไปในนั้นเลือดเต็ม
เลย
ไม่ใช่มันอันติมันเลือดเต็มมึงสู้เลย
ตะวันตะวัน
ไม่เอากูยิงมันไม่โดน
ตะวันตะวันซื้ออันนี้หน่อยเออนั่นแหละ
ปืนมึงกาดอ่ะ
โยนมาเลยโยนมาเลยแล้วเดี๋ยวกูกดซื้อให้
นี่เมื่อกี้กูพลาดยังไงโซ่ไม่โดน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูซื้อโอดินดีกว่าเฮ้ยกูไม่มีตังค์ซื้อโอดิน
รอบนี้มันให้ตังค์แค่ 5,000
ซื้อเร็วๆ 2 วิ
พี่มิ้นไง
ไอ้มิ้นซื้อให้เสือซื้อให้ตะวันหน่อย
กดดิกดดิขอมาดิขอสิเร็วเร็ว
กดไม่ได้
เร็ว
ซื้อแล้วโยนทิ้งไว้เลยซื้อแล้วโยนโยนโยนแล้วซื้อเลย
ขอ เออเออเอามามาเอามา เหี้ย
ทำไมกูกดของไม่ได้อ่ะ
ไม่ปะวะ โหยสัตว์
บี วิ่งบีเลยวิ่งบีเลยเยอะ
เอก็เฮียละ เอก็เฮียละไอ้สัตว์
เหี้ยแล้วเสือ
อยู่เป็นบอยแบนด์เลยไอ้เฮีย
เสือยิงได้ไงวะ 55
พี่ไม่มีใครดูมิดดูใครก็ได้ดูมิดให้คนหนึ่ง
กู
ยังแม่งถอยปะวะ
ใจเย็นนะ
มันเข้า
ใครก็ได้ไปช่วยพี่มิ้นคนหนึ่ง
มึงไม่ไว้ใจกูไหม
เดี๋ยวกูปล่อยลูกกูเช็คก่อน
เดี๋ยวผมไปเองก็ได้ มาพี่มิ้นเดี๋ยวผมช่วยถือปืนไว้นะ
เออ
ยังมีอยู่หน้าบีเยอะอยู่
ไอ้เสือเข้ามาแล้วไอ้เสือมาเข้ามาแล้ว
ยังเข้าแล้ว
ยังมาแล้วเข้ามา
เชื่อใครอยู่แล้วเนี่ย
โอ้สมองอีกโลกนึง
กูไม่รู้ใคร fake news ใครพูด
พี่มิ้นยืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมช่วย
สโมกหน่อยดิ
ไม่มี
เคเยี่ยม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  นอนอยู่ตรงนี้นอนอยู่นี่นะ
มึงเหมือนมีคนวิ่งกลับปะ
เออ
มึงดูหน้าเลยมึงไอ้มินดูหน้า
ไม่ใช่
ไอ้ทำมึงดูดิกูได้ยินเสียง
เลย
30 seconds left.
เท้า
ใช่พี่ใช่
วิ่งกลับเองนะ
มิออกมิออกมิออก
เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยเฮียกูนิดเดียวกูไตได้เลยเหรอวะ
โอ้ยยา
ไม่เป็นไร
แล้วชนะแล้วเรื่องเวลาหมดแล้วเวลามันวางไม่ทันแล้ว
สไปดอกสไปดอก
Down mid. 10 seconds left.
ยิงยิงตะวันยิงตะวันยิง
Enemy remaining.
หุย
โอ้
สวย
ปิดนะครับ
เก่งอ่ะ
โคตรเท่พี่ตะวันอะ
น้อง พี่ปิดนะครับ พี่ปิดนะครับน้อง
อย่าให้ ตะวันเอาจริง
บอกแล้วครับอย่ายอมแพ
ไหนพี่ต้องเอาจริง
้
อย่าให้ตะวันเอาจริงว่ะไอ้เหี้ย
ไหนพี่เอาจริงนะครับน้อง
กูเชื่อคำนี้จริง กูจะบ้า
ไอ้เหี้ยเราไม่แพ้เป็นไง
ไอ้เหี้ยวอร์มยังไงวะน่ะ
เรายังไม่แพ้
วอร์มยังไงเสือ
กูเล่นแต่โอดินแหละ
ขนาดเอา
56 ตัวมึงวอร์มไงอ่ะ
ใครมี skin โอดินบ้างกูไม่มี
กู
ผมมีพี่ผมมี
ไอ้ไทม์ก็มีไอ้ไทม์มีนี่ป่ะไอ้ตัวโกดป่ะ
ใช่ใช่
ชื่อโกดใช่ไหมเออ
เดี๋ยวพี่เอาจริงน้อง
เลเว่นพี่สุเลเว่น
พี่เสือแม่งเอาจริงสุดอะ
อีเสือ56คิวมึงเล่นเอาอะไรอ่ะ มึงเล่นเอาเขาร้อนเลยปะน่ะ
เกินไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปดูคลิปวิดีโอแป๊บนึงนะว่ามัน